Raise a glass, you've made it another year. Happy birthday, have a laugh.
สวัสดีค่ะ จุนค่ะ
สวัสดีค่ะบุ๋มค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ตลาดอาเซียน
กับงาน
เอ็กโปร
EXPO มหกรรม
สินค้าราคาถูก
สุรินทร์โมเดลเฟส 2
ค่ะ มีสินค้าหลากหลายมากมาย
มีอะไรมั่งอะ
มีพวกสินค้าโอท็อปของกินของใช้
โอท็อป ก็เจอกับบูธต่างๆ
ใช่
งานจัดตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่
30
มีใครมาบ้างเนี่ยเขามีดารามาด้วยแล้วดารานักร้องนะ
ค่ะ วันนี้23จะเป็นล็อกของโคยค่ะ
กระจอกแท้ กระจอกแท้
นะแล้วก็อะไรเนี่ย
24 ยองบางชัยภูมิ
24อ่ะ ก็ดอกเหมยแล้วก็เจนสายใจแล้วก็มีหนุ่
27หนุ่มมอซอ
มมอซอ
เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมในจากวางซอยชุบใจที่
แล้วก็มีใบปอ
นี่อันนี้ดังแน่นอนนี่ใบปอดังแน่นอน
รัตยานะคะแล้วก็กันตึมปะทะอาจารย์โอมและวันสุดท้ายจะเป็น
ค่ะ กันตึม ท็อปมอซอ
ท็อปมอซอ
ค่ะ สงสัยไหมว่าทำไมเราถึงใส่บูท
ทำไมใส่บูท
เดี๋ยวจะพาไปดูภายในงาน
ใครๆก็ทักบูธเราเห็นบูธเราก็มีแต่คนทัก
ใช่
บูธเรา
เดี๋ยวจะพาไปดูงานว่าทำไมถึงต้องใส่
นะ ใช่
บูทมา
บูธเจ้าคืองามแท้บูธเจ้าคืองามแท้เอ้
ไปงานกันดีกว่า
ย ไปค่ะ ตรงนี้เราอยู่ตรงไหน
ซุ้มไอดีโฮม
ไอดีโฮมเรามาเบียดอยู่กับกรุงไทย
กับของพี่เดอะวัน
กับเดอะวันแล้วก็กรุงไทย
ค่ะแล้วก็กรุงไทย
เขาใจดีกรุงไทยเขาใจดีเขาแบ่งล็อกให้เราอยู่ด้วยกรุงไทยใจดีขอบคุณกรุงไทยนะคะนี่ตรงนี้เราไอดีโฮม
ค่ะ ใช่วันนี้เราเอาบูธมาขา
อาบูธมาขายขายดีมากบูธขายดี
ย เพราะว่ามันแฉะ
มันแฉะใช่ฝนตกเฉอะแฉะมากแล้วบูธขายดีนะคะ 179 บาท
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขายแล้ว7คู่
ขายได้7คู่เบาด้วยเบาสบายใช่
ปังปังปังมากปังมาก
ไม่ได้มีแค่บูธมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้ดูด้วยนะคะชอบแบบไหนก็สอบถามพนักงานได้เลยเราไปดูที่อื่นกันต่อใช่ใช่ปะ
ค่ะ บูธอื่นดีกว่า
ตรงนี้เป็นซุ้มโอท็อป
โอท็อปสินค้าโอท็อป
ใช่ ใช่สินค้าโอท็อปจะอยู่ในนี้
ค่ะ
เขากำลังเปิดงานกันเลย แล้วเข้าไปเลยกันดีกว่ามาไปดูข้างใน
บอกภาพรวมเลยแล้วกันก็คงขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามทุกคน
ผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลย
มีแขกผู้มีเกียรติและผู้
ส่วนมากจะมีผ้าไหม
ใช่ฝั่งนี้จะเป็นผ้าไหม
ประกอบการโอท็อปทุกท่านครับ
ผ้าไหม
ผ้าไหมนี่มาจากไหนคะ
จะพูดไงดี
อำเภอลำดวน
น้ำมันขึ้นราคาหรือลงราคา
สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ สินค้าโอท็อปนะคะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันต่อค่ะนี่เห็นพวกนี้แล้วคิดถึงแม่เลย
คือ SME
เขาเรียกว่า
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้
ใช่ไหม อะ
คือซัก
หนวด
นะครับเมื่อกี้นะครับเลย
ไหนมานวดหน่อย
ไปทำพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
มันจะดูดเนื้อไหม
ไม่รู้
เออมันดูดเนื้อตัว
เหรอ เออว่ะ
ดูด
เฮ้ยสนุกดี เออว่ะ
ดูดเนื้อ เห็นอะไรแวบๆไหมฝั่งนู้น
ไหน อุ้ยจระเข้
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
ไปกินเนื้อจระเข้ดีกว่า อันนี้มาจากไหนกันคะนี่จระเข้ ราชบุรี
ทวีชัยฟาร์ม
ได้แล้วค่ะเนื้อจระเข้ไม้ละ
มาเราจะมาซีมเบิ่งใช่มาละ 20 บาท
20 บาทใช่ไหม ไม้ละ 20 บาท
เนื้อ
เนื้อ
อีแข
อีแค หอมพริกไทยใช่หอมพริกไทย อันนี้คือ
กินแบบไม่จิ้ม
แบบไม่จิ้มดูก่อน คล้ายๆเนื้อไก่เนาะ
เหมือนเนื้อไก่
เหมือนเนื้อไก่หอม
มันจะผิดกระบุนไหม
อันนี้จิ้ม
คนอีสานเรียกผิดกระบุน ป้าไม่เคยกินอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มอร่อยค่ะ อร่อย สุราแช่ชุมชนเฮฮาสาโทอันนี้อยู่ที่ไหนคะ สุรินทร์รัตนบุรีนี่ เชียร์
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุข
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอาไหมล่ะ
ขวดเท่าไหร่
เท่าไหร่นะแม่
ให้ยังไงคะ
3 ขวด120
จัดมา3 ขวด
3 ขวดเลยเหรอ3เลยเหรออ่ะ3 ขวดแม่จัดไป
ถ้าขวดเดียวจะขึ้นราคาเป็นร้อยนะ
เฮ้ยนี่เขามีให้ชิมด้วยแบบน้อยๆ
มาทางนี้ก่อน
บะหมี่เกี๊ยวฮ่องกงบะหมี่เป็ด
นี่ใช่ไหม มันมีเป็ด
ลองชิมไหม
มีชิมหน่อย ขอชิมหน่อยค่ะ บะหมี่เป็ดบะหมี่เกี๊ยวฮ่องกง
ฮ่องกง
ชิม อร่อย
อันนี้ก็อยู่ในซุ้มพวกโอท็อปเนาะ
ใช่ใช่อยู่ในโอท็อปอันนี้มาจากไหนคะเนี่ย มาจากกรุงเทพ บะหมี่เกี๊ยว ไปค่ะไปที่อื่นต่อ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรคะ ข้าวตังสุพรรณค่ะเป็น อันนี้ข้าวตัง
ทำจากข้าวหอมมะลิ อันนี้หน้าธัญพืชมีหน้าอะไรบ้างคะ ธัญพืชมันมะม่วงงาแล้วก็หมูหยองมีสี่หน้า
ถุงละ
อันนี้เป็น
60
ถุงละ60 บาท4 ถุง200 บาท
กรอบหอม หอม หอมข้าวอ่ะหอมข้าว
ทำจากข้าวหอมมะลิ ขอบคุณค่ะ
ไป
ฟ้าอยู่เลยช่วยขายกล้วยมากล้วยมาวางเลยแหม
ธงฟ้ามหกรรมธงฟ้า ธงฟ้าใช่
เอากล้วยมาวางเลย
ลูกชิ้นแม่ทม
สีเขียวคุณแม่วางได้เลยคุณแม่ขายอะไรบ้างวางได้เลย
ลูกชิ้นหมูกระสังของแม่ทม ลูกชิ้นยืนกิน
อยากขายอยาก
เดี๋ยวเรามาให้อาหาร กระต่าย
เจ้ากระต่าย
เนี่ยหัวอยู่ไหน
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูใช่ไหมไอ้เลยจะ
มันโผล่หัวออกมาน่ากลัวแท้
ไหนตัวอื่นกินมั่งตัวนี้กินมั่งอ่ะตีอินเตอร์พี่ไม้ มาจากพี่ไม้
มาแต่พี่ไม้ บ้านฉันอยู่พี่ไม้เด้อ ถ้าหิวติดใจก็ไปติดปราสาทหินพี่ไม้เด้อ
ปราสาทหินพี่ไม้
ไปซื้อกันนั่นไปป้ากันกันนั่น
ไปซื้อที่นั่นไปปะกันที่นั่น
กำลังทำหอม
อันนี้พี่เขาให้ชิม กรอบมากเลย กัดไปปุ๊บแล้วพอมันโดนลิ้นนะมันก็ละลายไปเลยพี่ นี่ได้แล้วอันนี้จะเป็นใส่ไข่แล้วก็ใส่กล้วยหอม
อะไรจะหอมอร่อย
ค่ะหอมอร่อย
เพราะเสน่ห์เขาอยู่ที่กล้วยหอม
อร่อยมากเลย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะได้ของแถมด้วยพี่เขาแถมให้ด้วย ไป ได้แล้วค่ะนี่
พี่จูนกินแซลมอนหนูกิน กุ้งละกัน
อร่อย
นี่ กุ้ง ตัวใหญ่ๆ กุ้งสดมากเลยอ่ะ กุ้งสดมากเลยอร่อย น้ำจิ้มอร่อย แซ่บแห้ง น้ำยำ
อร่อย อร่อยค่ะ
อ่ะ
มา
อันนี้ไส้ อันนี้ไข่
ไส้ ไข่
มีเผือกกับถั่ว
รสดั้งเดิม ใช่
แต่เราเอาไข่
เอาไข่
ถ้วยละ25 บาท
25 บาท 5 ถ้วย100อร่อยหอม หอมไข่อร่อย
หมดเวลาของเราแล้วด้วย
หมดเวลาของเราแล้ว
มาอย่าลืม ถึงวันที่30ที่ตลาดอาเซียน
อ่ะสำหรับวันนี้ เราขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกับเราได้ใหม่ใน
ค่ะ คลิปหน้า
คลิปหน้าเราจะพาไปชิมที่ไหนนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะคะเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ
สำหรับวันนี้จูนบุ๋มแล้วก็ทีมงานขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
Raise a glass, you've made it another year.
Happy birthday. Have a laugh, crack a smile, even shed a